วันนี้อยู่บ้านมาทำไส้กรอกไข่กินกันครับ ตามวิธีการทำมาจากช่องเต้น้อย และเป็นการทำกินครั้งแรกได้ออกมาประมาณนี้สำหรับเมนูนี้ให้กี่คะแนนดีครับ
ได้
วัตถุดิบหลักสำหรับเมนูนี้ก็คือไข่ หลังจากที่ได้มาแล้วนะครับ ก็มาทำขั้นตอนต่อไปก็คือจะให้แม่กับหลานชายนะครับช่วยกันตอกไข่ใส่ถ้วย โดยวันนี้จะใช้ไข่เยอะหน่อยนะครับทั้งหมด สิบห้า ฟอง ในส่วนของการปรุงผมจะใส่แค่ไม่กี่อย่างนะครับทุกคนจะมีเกลือผงนัวและก็ซอสปรุงรสครับพอปรุงเสร็จแล้วเราก็จะมาคนให้ไข่ละเอียด
ใน
ซึ่งหลังจากได้ที่แล้วสำหรับใครที่สะดวกจะกรองนะครับสามารถเอาไปกรองได้เลย พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นประมาณ สิบ นาที มาต่อกันที่เมนูของเราอันนี้จะเป็นไส้เทียมคอลลาเจนหลังจากที่ไข่ของเราได้ที่แล้วนะครับ
มา หลัง
เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ไข่ลงไปแบบนี้เลย ส่วนความยาวของไส้กรอกแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะครับ ส่วนตัวแล้วทำเสร็จก็จะได้มาประมาณนี้ ไม่รอช้าต่อด้วยเอาไปนึ่งเลย จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทำกันนะครับก็เลยตื่นเต้นนิดหน่อยไม่รู้ว่าจะสำเร็จเหมือนที่ตั้งใจไว้ไหมส่วนของเวลาการนึ่งนะครับตามที่เขาแนะนำก็คือใช้เวลา
ไม่รู้ ใน
สิบ นาที พอได้ที่แล้วนะครับ เราก็มาทำกันเปิดฝาก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้ครับ ดูนุ่มๆน่ากินมากๆ เสร็จแล้วเราก็มาตัดได้ออกนะครับ ได้มาแล้วครับสำหรับไส้กรอกไข่ของเราวันนี้ แบบนี้ก็คือสามารถทานได้แล้วนะครับทุกคน แต่วันนี้เราจะเอาไปจี่ไฟอีกรอบนึงนะครับตอนเอามาจี่กับไฟก็คือจะใช้น้ำมันนิดหน่อย แต่สำหรับขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่ใช้เวลาไม่นานนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้มาประมาณนี้ครับ น่าทานมากๆ วันนี้ผมก็จะมากินคู่กับซอสมะเขือเทศ เอามาจิ้มเน้นๆแบบนี้เลยนะครับ ถึงจะเป็นครั้งแรกที่ทำนะครับทุกคน แต่อยากจะบอกว่าพอได้ชิมเข้าไปแล้วก็คือรู้สึกว่าอร่อยสุดๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายมีส่วนผสมน้อย มีโอกาสลองทำดูนะครับ